สวัสดีครับ มาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้นะครับ ด้วยพระปิดตาพิมพ์หูซาวน์เบาท์นะครับ พิมพ์กลางหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ องค์นี้จะเป็นยุคกลางนะครับ เนื้อผงคลุกลักจีนนะครับ องค์นี้จะเป็นลักดำ เราจะสังเกตเห็นเนื้อหา ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่จะหนึกนุ่มนวลตานะครับ จะสังเกตเห็นมวลสารลอยตัวอยู่บนพื้นผิวพระนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระเป็นหลักนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ ถ้าส่องด้วยกล้อง 15x จะเห็นผิวพระนี่จะแห้งกังเลยนะครับ จะเห็นมวลสารลอยตัวอยู่บนพื้นผิวพระ เนื้อหาจะหนึกนุ่มนวลตาแห้งนะครับ เห็นมวลสารนะครับ ด้านหลังนี่จะเป็นหลังแบบนะครับ จะคมชัดลึกหลังแบบมวลสารนี่จะลอยตัวอยู่บนพื้นผิวพระ เนื้อหานี่จะยู่ยับย่นนะครับ จะสังเกตเห็นง่ายๆ ด้านข้าง โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ พิมพ์หูซาวน์เบาท์ พิมพ์กลางหลังแบบ เนื้อผงคลุกลักจีน สวัสดีมีความสุขยามค่ำครับ